อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ กับช่องเกษตรทำเงินครับ ครับ มื้อนี้ก็สิพามาแนะนำวิธีการเฮ็ดลูกตุ้มตอน บ่ว่าสิเป็นบักม่วง บ่ว่าสิเป็นบักนาวครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากเฮ็ดลูกตุ้ม หรือว่าอยากเฮ็ดไว้ถ้าตอนหยังก็ได้ครับ ตอนบักม่วง ตอนบักนาว ได้เบิดซุอย่างครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดครับ อันดับแรกเราก็เอาบักพร้าวแห้งมาก่อนครับ ง่ายๆครับ แบบบ้านๆเฮา นี่นะครับ มาผ่าออก เอาเปลือกมันครับ เอาแบบวัตถุดิบบ้านๆเฮานี่แหละครับ ง่ายๆเลยครับ เอาเปลือกมันมาแกะออกครับ แกะเอาเปลือกมันก่อน ครับ เราก็ได้เปลือกมันมา บาดนี้เราก็มาดึงออกครับ ดึงออก ครับ ก็ดึงเอาซางข้างในนี่ครับออก ดึงออกมา บาดนี้มันก็สิออกมาเป็นกองแบบนี้แหละครับ ครับ เราก็ดึงใยพร้าวออกได้แล้วครับ นี่ครับ เราก็มากองไว้ครับ บ่ทันฟ้าวไปแช่น้ำแช่หยังหรอกครับ บาดนี้เราได้มาเป็นกองแล้ว บาดนี้เราก็สับครับ บาดนี้เราก็เอาใยพร้าวที่เรากองไว้นี่ครับ ดึงออกจากเปลือกเพิ่นเมื่อกี้ มันเราก็มาสับครับ สับให้มันละเอียดครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ วิธีการเฮ็ด เฮ็ดลูกตุ้มไว้ถ้าตอนบักม่วง ตอนฝรั่ง ตอน
เอาไปพ่น
บักนาวก็ได้ครับ อันนี้สิพาพี่น้องเฮามาเฮ็ดลูกตุ้มก่อนครับ อันดับแรกสิพาพี่น้องเฮาไปตอนบักม่วงกันครับ บัดนี้เฮาก็สิได้ใยบักพร้าวที่ว่าเฮาสับเรียบร้อยแล้วครับ คันท่านใดอยากให้ได้ดีก็ อยากให้ดีแท้ก็เอาไปกรองก่อนครับ กรองเอาแต่ฝุ่นน้อยๆมันครับ เอาแต่เศษฝุ่นน้อยๆมัน แต่ว่าของผมเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับ นี่แหละครับ ก็สิได้สับเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้เฮาก็สินำไปแช่น้ำครับ คืนหนึ่งครับ แช่น้ำไว้คืนหนึ่งก่อนเฮาสิมาใส่ถุง เฮาก็ใส่น้ำลงไปในถังตามปริมาณ ส่ำมัน ใยบักพร้าวเหรอครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ เฮาก็ไป บัดนี้เฮาก็กดลงไปใส่น้ำไว้ให้มันน้ำท่วมครับ แช่ไว้แบบนี้คืนหนึ่งครับ นี่ครับ แช่ไว้คืนหนึ่ง เฮาจั่งมาใส่ถุงกันครับ บัดนี้ครับ ครับ หลังจากที่เฮาแช่น้ำไว้คืนหนึ่งแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ถุงกันครับ ถุงที่เฮาใส่อยู่ก็สิถุงมันร่อนธรรมดาเนี่ยครับ 4 คูณ 6 ครับ ที่เฮาสิมากรอกใยบักพร้าวใส่กัน นี่ครับ วิธีเฮ็ดลูกตุ้มไว้ถ้าตอนครับ สำหรับท่านที่อยากตอนกิ่งบักนาว ตอนกิ่งบักม่วง เฮ็ดได้ครับ นี่ครับ เฮาก็สิได้ปริมาณ บ่ต้องเต็มแฮงก็ได้ครับ เพื่อเฮามัดครับ มันก็สิมีน้ำแหน่นิดหน่อยครับ เดี๋ยวตอนเฮาไปตอนเฮาก็บีบน้ำออกครับ บ่ให้มันมี คันซั้นมันสิเน่าครับ บัดนี้เฮาก็ใส่หนังยางมัดครับ ใส่หนังยางมัดไว้ ก็สิได้ลูกตุ้มออกมานี่แหละครับ เป็นรูปร่างแบบนี้ครับ สำหรับท่านที่อยากเฮ็ดลูกตุ้มนะครับเด้อ สามารถนำไปใช้ได้ครับ สิตอนกิ่งบักม่วง กิ่งบักนาว ส้มเขียวหวานได้เบิดครับ